สวัสดีสมาชิกนะครับ มีสวยๆมาฝาก1คันนะครับ สไตล์ VIP Nissan Cefiro นะครับ ปี 2004 ออโต้ 2.0 นะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ กับราคาที่เปิดนะครับ 68,000 บาทนะครับ สีสันริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ คันนี้ตัวพิเศษนะครับ มีม่านข้างแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าได้ครับ รถโดยรวมสวยครับ ภายในทำเบาะมาใหม่นะครับ โดยรวมถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ภายในนี่กริบมากๆเลยนะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับ โดยรวมรถสวยครบจบนะครับ มีม่านข้างนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ นี่ครับมาดูนะครับ สีสันริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ เน้นใช้งานได้ราคาได้สภาพนะครับ สีเงางามประมาณ 70-80%ได้ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ สไตล์นี้ถูกใจนะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอน สีสันมีริ้วมีรอยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ใครไม่ซีเรียสค่อยไปเก็บทำทีหลังนะครับ ได้สภาพได้ราคานะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ใครรับสภาพแบบนี้ได้คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเซฟิโร่คันนี้ 2.0 ออโต้ปี 2004 นะครับ มีม่านข้างครับแบบดึงขึ้นมา แล้วก็มีม่านหลังแบบกดไฟฟ้านะครับ ภายในสภาพเบาะนี่กริบเลยครับ ใครสนใจถูกใจนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายนะครับ ช่วงล่างประมาณ 70-80%นะครับ ไม่มีดังกอกแกกนะครับ ใช้งานโดยรวมถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คัดจะเช็คเก็บงานมาจากกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่ของช่องนะครับ รถอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รถขายตามสภาพนะครับ แต่เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังครับ สีสันเงางามได้อยู่ครับ ถ้าเน้นใช้งานไม่ซีเรียสนะครับ ถือว่าสวยเลยครับ สภาพนี้กับราคานะครับ ถ้าเขาทำสีใหม่ก็น่าจะเป็น 79,000 85,000นะครับ อันนี้ก็โดยรวมถือว่าใครรับสภาพได้เก็บทำทีหลังครับ เน้นภายในกริปเลยครับ บอกเลยว่ากริปมากครับ ภายในสวยๆตกแต่งลายไม้ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน แล้วก็มีไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 ประตูครบนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ กริปเลยนะครับ ภายนอกอาจจะมีริ้วรอยนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียส ใครชอบถูกใจนะครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ การันตีการจัดส่ง ชอบถูกใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ จะนิ่งเรียบขนาดไหนนะครับ โดยรวมนะครับ ใครรับสภาพได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับ พี่คนนี้เน้นๆส่งต่อแค่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นนะครับ รุ่นอื่นมีเยอะแยะ มือสองมีมากมาย ไม่ขายครับ ขายแค่รุ่นเดียว ถ้าไม่สวยจริงก็ไม่ขาย ยอมหยุดงานไม่ขายรถ เพราะว่าชอบที่จะส่งต่อแบบเน้นๆแค่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นนะครับ ใครไม่มีความรู้หรืออยากจะเพิ่มเติมความรู้สอบถามแกได้ครับ หรือท่านซื้อรถไป ท่านสงสัยท่านมีความรู้หรือมันติดขัดตรงไหน ขอความรู้ได้ครับ แกมีวิธีการช่วยหมดครับ รับรองว่าถ้าเป็นเซฟิโร่นะครับ คนนี้เน้นๆเลยนะครับ บอกเลยว่ารู้และก็มีความรู้พอสมควรนะครับ บอกเลยว่า แจ่มครับ ใครซื้อไปปรึกษาก็ได้ตลอดนั่นแหละครับ หรือขอความรู้ได้ครับ เป็นพ่อค้าคนเดียวนะครับ ที่ขายแค่เซฟิโร่ รถมือสองมีเยอะแยะมากมายไม่ขายครับ ขายแค่เซฟิโร่เท่านั้น ผมยังสุดยอดเลยพี่คนนี้ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยมีมากมายจะทำราคาเท่าไหร่ก็ได้ หาสภาพสวยๆมาเท่าไหร่ก็ได้ แต่พี่แกเน้นเลยครับว่าถ้าไม่มีเซฟิโร่ก็ไม่ขายนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่ผมยอมใจแล้วก็ยกให้เป็นกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่นะครับ แล้วก็ลงช่องของผมเนี่ยมาประมาณ 4 ปีได้แล้วนะครับ 4-5 ปีได้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบเซฟิโร่ครับ